สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ วันที่ สิบหก ครับเลขออกครับ บนครับ หกสี่หก ล่างออก ห้าแปด ครับ มีใครถูกบ้างครับผมเนาะ ที่ไหนฝนตกบ้างครับ หรือว่าเริ่มเข้าหนาวบ้างครับผมเนาะ บ้านผมครับ ตอนเช้าหมอกเยอะมากครับผมเนาะ สงสัยใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วครับผมเนาะ โทรหาแม่สระบุรีครับ โทรหาแม่สระบุรี จะรับสายไหม สวัสดีครับผมแม่ครับ
ค่ะ
ครับผมแม่สบายดีหรือเปล่าครับผมแม่ครับ
จ้ะสบายดีค่ะ
ครับผมแม่ครับ แม่ครับถามหน่อยงวดที่งวดที่แล้วถูกหรือเปล่าครับ
เก่ง จ้า ถูกไม่ได้เงิน
<laughs>
แม่ซื้อแต่ข้างบนห้าแปดอ่ะลูก
อ๋อครับผมแม่ครับ
ที่แม่บอกว่าแปดอยู่หลักหน่วยอ่ะมันไปหน่วยล่างซะนี่
ครับผมใช่ครับผมแปดเป็นหน่วยล่างครับผมครับ
จ้ามันไม่มาแม่ก็อายอายอะนะ
<laughs> ไม่เป็นไรแม่ครับผมสู้ใหม่ครับผม
มัน
ผม
เป็นอยู่ที่โชคจริงๆนะลูกเนาะ
ใช่ครับผมยิ่งผมเสียใจมากผมซื้อสี่เก้าออกสี่หก
เป็นเลขอายุนายกค่ะลูก
ใช่ครับผมห้าแปดห้าเก้าครับ
เขาจ่ายครึ่งหนึ่ง
อ๋อครับผมครับ
เขาจ่ายครึ่งหนึ่งแม่ก็ซื้อนะลูกนะแต่แม่ไม่ได้เล่นข้างล่างแม่ว่าได้แปดบนน่ะ
<laughs> ครับผม
แม่ก็ซื้อแต่แต่ข้างบนข้างล่างไม่ได้เล่นแล้ว
ครับผมแม่
จ้ะถูกแต่ไม่ได้เงินลูก
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมงวดนี้เอาใหม่ครับผมครับแม่ครับ
จ้า จ้างวดนี้มันจะเข้าไหมล่ะลูก
เขาครับผมแม่ครับเลขแม่ชอบเข้างวดเว้นงวดกันเลขแม่สังเกตดู
เลยคะ
ครับผมใช่ใช่
งั้นก็ มันเป็นเลขเสี่ยงโชคนะลูกนะเป็นแค่แนวทางนะลูกนะ
ใช่ครับผม ครับผมแม่ครับ
จ้าเอาใหม่เอาใหม่
ครับผม
มันก็มันก็เข้ามายาวแล้วอะลูกมันก็เลยหลุดบ้างอะลูก
ใช่ <laughs>
จ้าเอาใหม่เอาใหม่
ครับผม
วิ่งค่ะ
ครับ
วิ่งค่ะ
ครับผมแม่
สี่กับหกบน
บนสี่กับหกครับผม
จ้านี่เราก็ให้โอกาสเขาอีกนะเลขหน่วยนะนะ
ครับผมใช่ครับผม
หน่วยบนนะลูกนะ
ครับ
สองสามเจ็ด
หน่วยสองสามเจ็ดครับผมแม่ครับ
จ้าจับคู่นะคะ
ครับผมแม่ครับ
สี่สาม
สี่สามครับ
หกสาม
หกสามครับ
หกเจ็ด
หกเจ็ดครับผมแม่ครับ
จ้ะเนี่ยแม่ก็เลือกสามเลือกเจ็ดนะลูกนะ
ครับผมแม่แม่ครับสังเกตดูตั้งแต่ผมว่าปีหกแปดเป็นต้นมาผมว่าหกกับห้ามาดีมากนะแม่เนาะผมว่า
จ้า
ปีนี้นะหกกับห้ามาบ่อยมากเลยสังเกตดูนะ
จ้ะ ถ้าถ้าหลักหน่วยเราไม่หลุดเนี่ยก็มีโอกาสนะลูกงวดเนี้ยแม่ชอบทั้งสามทั้งเจ็ดเลยลูก
ครับผม ครับผมแม่ครับ
หลักหน่วยนะคะ
ครับ
แล้วเจ็ดหลักหน่วยนี้ก็ไม่มานานแล้วนะคะลูก
ใช่ครับผมแม่ครับเจ็ดไม่มานานแล้วครับ
หกเจ็ดเนี้ยก็สวยนะลูกนะ <laughs> แล้วหลักร้อยเดี๋ยวให้แม่คำนวณ
<laughs>
อีกก่อนนะแม่ให้แค่สามสามหางนี้ไปก่อนแค่สองตัวค่ะลูก
ครับ ครับผมได้ครับผมแม่ครับเอาเลขสองตัวไปก่อนแม่เนาะ
จ้ะ แต่แม่ก็ ใจอยู่ในใจแม่เนี่ยก็คือ ชอบศูนย์น่ะลูกหลักร้อยอ่ะ
อ๋อศูนย์หลักร้อยนะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวรอคลิปหน้ารอคลิปหน้าดีกว่าหลักร้อยอ่ะ
เอาเอา จ้าจ้า <laughs> แต่ให้แม่คิดดีๆก่อน
<laughs> ครับผม
เอาเอาเอาชุดสองตัวไปก่อนนะเอาหลักหลักร้อยให้แม่คิดอีกก่อนนะ
ครับผมแม่ครับ
เอาจ้ะ เอาเอาแค่หอมปากหอมคอไปก่อน <laughs> จ้าเอาถ้ามันเข้าก็โชคของเราไปยังไม่ถึงยังไม่ถึง
<laughs> ครับผม
จ้าข้างล่างนะคะ
ครับผมแม่ครับข้างล่างครับ
เจ็ดกับสองค่ะลูก
ล่าง เจ็ด กับสองครับ
เลขสี่ตัว
ครับผม
ก็เข้าห้าอยู่นะลูก
ครับผมใช่ครับเข้าห้าอยู่ครับผม
จ้า งวดนี้มีเจ็ด
เจ็ดครับ
แปด
แปดครับ
เก้า
เก้าครับ
ศูนย์
ศูนย์ครับ
จ้า แม่ว่าสวย เจ็ดเนี่ยสวย <laughs> ตามเจ็ดตลอดเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ ใช่ครับใช่เพราะว่าช่วงนี้เจ็ดไม่มาเลยสู้หกกับห้าไม่ได้เลยช่วงนี้นะ
อ้าว เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับผมแม่ครับ
หลักสอง
ครับ
สองแปด
สองแปดครับ
สองเก้า
สองเก้าครับ
จ้าเนี่ยแม่ก็เอามาใส่ เลขสี่ตัวนี้แหละเลขติดล่างเนี่ย
อ๋อครับ ครับผมแม่
ก็เอาสองมาใส่ สองแปดสองเก้า หลักเจ็ดก็มีเจ็ดแปดแปดเจ็ดหางเดียว
อืมครับผมแม่ครับ
เดี๋ยวแม่ฟันธงอีกทีนะว่าแม่ชอบหางไหนนะคะ
ครับผมแม่ครับได้ครับ
จ้า
ครับผมแล้วแม่ถามหน่อยที่สระบุรีฝนตกดีไหมครับผมแม่ครับ
ก็ตกอยู่นะคะลูก
อืม บ้านผมเริ่มตอนเช้าหมอกเยอะแล้วแม่บ้านผมนะ
เหรอคะ
ใช่ต้องใส่จะเข้าหน้าหนาวแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
เวลา ฝนจะสั่งลาแล้วค่ะเดือนตุลาค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าบ้านผมผมตื่นมาตอนเช้านี่หมอกเต็มเลย
จ้า เมื่อคืนนี้ก็ตกปล่อยๆค่ะบ้านแม่ค่ะ
ครับ อ๋อครับผมบ้านผมร้อนมากเลยกลางวัน <laughs> ช่วงนี้นะ
<laughs> จ้า แม่ก็ขอให้งวดนี้เลขเข้าอีกนะลูกนะ
ครับแม่ขอบคุณมากครับผมครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่ครับผมเนาะหลังจาก ที่ผมไปโทรคุยกับแม่สระบุรีนะครับแม่สระบุรีนะครับ เลขแม่ก็ถือว่า น่าติดตามครับเนาะเพราะว่าเลขแม่เนี่ยสังเกตเบิ่งครับผมเนาะ มี เอฟ ซี ทั้งช่องก็ ถามมาเยอะครับผมเนาะว่าให้ผมตามแม่สระบุรีให้แน่เพราะว่าเลขแม่นี่ให้บ่หลายคู่และก็อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะเลขแม่ก็ถือว่าเข้าบ่อยครับผม แม่สระบุรีนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทั้งช่องถามมาว่า พหัสเลขชุดนี้เป็นของจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ชุดนี้นะอะไรเดี๋ยวผมกลับหัว ชุดที่ว่าเลขล็อกกองฉลากนี่นะจริงหรือเปล่าให้หก หกห้าแปดเนี่ยนะ ก็ รอดูไปก่อนนะครับผมเนาะ เดี๋ยวประมาณ อ่าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมา สรุปให้อีกทีนึงครับผมเนาะว่าเลขล็อกกองฉลากงวดนี้ตัวไหนกันแน่นะครับผมเนาะเพราะว่า เลขดังแล้วครับผมเนาะจะมีเลขอ่าของปลอมออกมาเยอะมากครับผมเนาะ เดี๋ยวผมคัดกรองให้ก่อนนะครับว่าใบหนิงใบไหนใบแท้ใบไหนใบปลอมครับผมเนาะกะ วันนี้วันที่สิบแปดเองนะครับผมเนาะกะ สิบแปดเองครับผมเนาะเลขเพิ่งออกครับกะขอบอกจะน้อยนึง <coughs> ที่ไหนครับผมเริ่มหนาวบ้างครับผมเนาะ บ้านบ้านผมก็ถือว่า ช่วงนี้ก็ตอนเช้ามากครับผมหมอกเยอะมากครับผมเนาะ มาครับผมจะขึ้นหน้าจอของแม่สระบุรีให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ บนครับ <coughs> บนครับแม่สระบุรีครับ บนเด่นที่สี่กับหกนะครับเด่นที่สี่กับหกนะครับหลักหน่วยครับสอง สาม เจ็ดครับ หลักหน่วยบนสอง สาม เจ็ดครับบนจับคู่ให้สามคู่ครับมีสี่ สาม หก สาม หก เจ็ดครับ สี่ สาม หก สาม หก เจ็ดครับล่างครับเด่นเจ็ดกับสองครับเด่นที่เจ็ดกับสองครับเลขติดล่างครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับ ล่างจับคู่ให้สามคู่ครับเจ็ด แปด สอง แปด สอง เก้านะครับผมเนาะของแม่สระบุรีนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า กลางวันบ้านผมร้อนมากครับผมเนาะกลางวันเนี่ยแต่ว่า เช้าหมอกหลาย บ้านผมครับกลางเว้นฮ้อนครับผมเนาะแรงมากกะลมพัดวีวีครับเช้ามากกะหมอกเยอะครับผมเนาะสงสัยครับจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับผมเนาะที่ไหนเป็นเหมือนกันบ้างครับผมหรือว่าที่ไหนฝนตกครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะตัวเลขของแม่สระบุรีเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ครับผม กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ